สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพอกับช่องน้องแคทคือเก้าพี่น้อง ในยามเช้าๆเนาะ เลาะหวยมื้อนี้พี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตก มื้อนี้เลาะหวยหาหน่อไม้ใช่เลย ซับออกมาแล้วแหละข่อยเข้าบ่ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง เข้าไปบ่ได้ ลุงเราเห็ดหัวเบิดแหละ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอ บดครอบครัวซะซื่อๆ มีแต่การแต่งาน เป็นยังเลย หน่อไม้ใหญ่บินมาเลยพี่น้อง พอกันหน่อยเข้าไปซับในกอนั่น ไปเก็บก่อน หน่อไม้ยักษ์ พ้นหากระตก ก็แหงพี่น้องเอ้ยแหงอะไรแล้ว พ้นหากระตกเมื่อคืน ก็บ่ได้แห้งปานใด
แห้งบ่น้ำอัง
น้ำพ่นย่อยใส่หัวเบิด บ่ได้ใส่หมวก
ออกมาบ่
ยัง ยัง
ยังบ่
ซับเอาเอา เกาทันได้เอา น้ำขูดมืออีกซะ เจอเห็นยาวกับบ่ใส่ อืมเปียกเบิด พี่น้องเลย
ขาดได้เด้ เห็นบ่
ฮะ
ลงเลย
ฮะ
ลงเลย
ลงทางไหน เออ หยัดลงมาอีกจังหน่อย
อืม
คันแนวนี้มันก็สิพอแกงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาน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 ี่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ไก่น้อยบ่ได้มานํพี่น้องไหน้ำไหน้ำแม่
หน่อดูบายดู
ฮะ
ไม่ใช่มัน
โอ้ย เมื่อยย่างพี่น้องเอ้ย มันก็ได้หน่อไม้ ได้หน่อเดียวคือเก่า ไปพอเฮงยิงยิง นะตะเทิงนะ ตะตูดมัน ตะตุตะเต่าก็เอาเบิดพี่น้องเอ้ยมันอึด สบายดี
สบายดีครับโอ้เสียงกับปากกันนี่เจ็บกู
คือบ่เสาะเบิ่งดู
ฮะ
คือบ่เสาะเบิ่งนี่หั่น จะมองขาวๆนะ เคยลากับอันพ่อน้องเทนพี่น้อง
ใครใช้ไม้ผมน่ะ ตรงที่ทางเดินลงมาน่ะ ที่ตรงกับเสียงผมน่ะ ใครหนอสับหนอ ตัวน้อยๆนะ ก็เห็นไว้บางเช้าเนี่ยเขาว่าจะซับเอาอยู่ มาบัดนี้ครับบ่เห็นแหละ ทำไมก็ซับเอาแต่เช้าแหละก็ดีเลยเด้ หมดกินอิ่มน้องง่อยค่อย ค่อยค่อนขันเฉยแล้วไป
ย่างจนขาสื่อเลยพี่น้องเอ้ย เขาก็หิว พอท่านได้กินเขาเนาะมาแต่เช้าพอ พอน้องเทียนก็เคยหลาไปฝั่งเบื้องนั้น ก็ไปพี่น้องระวังไม้แทงหูแทงตาด้วยพี่น้องเอ้ย แม่นเด้อ เออ หมุนบนหน้าเสือนี่ โอ้ย ก็ได้อ่อนได้เท่า
เก้าหน่อไม้นี่คือสดนะ เป็นมันคือที่ก็ก็ ขามให้มันได้ครับ นี่ได้
นี่เด็กก็สิชับได้ปะ มันบ่ทันได้ตายบ่เท่า
ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวไหน
ชับไม่
ไม่ จับแล้วได้
ชับสามชับได้แหละ
ครับปีกัว
ตัวนั้นเด้บ่มีบ่ลำ นี่นะลำ แต่น้ำ
ขาดแล้วบ่
ขาดแล้ว
หน่อไม้
ดีกลัวบ่ได้ มันอึด <coughs> โอ้ยนั่งลงผัดน้ำเกาะ
โอ้ยน้องจีบเลย
แม่นละเมื่อหรอบ่ กันว่านั่นน่ะ กันแนวนี้มันก็โกโฮมเลยได้พี่น้อง มันอึดเขาก็อยาก ย่างไปแห่งก็ลอยไปลอยไป ถือน้ำมาขวดหนึ่ง เบิดเลย เจ้าได้กินหลาย เจ้าเพิ่นบอกเมื่อบ่เนาะ บ่ซินกับอันพ่อน้องเทนพี่น้อง ไปคนละผาขวย <coughs>
เขียดบัดนี้ทำที่ใช้บัดนี้สูง
อ๋อ หอนเอาอลีลอ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เมื่อละลอยละอย่ากินข้าวละ สบายดี